สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวสุภาพร ธูปเทียนทอง ครูโรงเรียนเอกชัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยธนบุรี ปัจจุบัน ข้าพเจ้ามีอายุ 33 ปี รับราชการครูมาแล้วทั้งหมด 6 ปี ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน รายวิทยาศาสตร์เสริมสร้างสรรค์ รายวิทยาศาสตร์พลังศิษย์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ข้อมูลสถานศึกษาโดยทั่วไป โรงเรียนเอกชัย เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 1,853 คน ที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดทำคลิปการสอนของข้าพเจ้านั้น เกิดจากในช่วงสถานการณ์โควิด-19 โรงเรียนของข้าพเจ้า เราได้จัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ทั้งหมด เมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย ทางโรงเรียนของเรากลับมาเปิดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติ พบว่าการไม่เจอหน้านักเรียนในห้องเรียนทำให้นักเรียนยังขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ การสังเคราะห์ และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เมื่อข้าพเจ้าได้มีโอกาสเข้าร่วมประชุม PLC ของกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์แล้วนั้น ข้าพเจ้าจึงมีโอกาสได้พูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคุณครูในกลุ่มสาระแล้วพบว่า คุณครูส่วนใหญ่เจอปัญหาคล้ายๆกัน คือนักเรียนขาดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ นักเรียนไม่กระตือรือร้น ขาดความสนใจ เอาใจใส่ต่อการเรียน เพราะคิดว่าวิชาวิทยาศาสตร์นั้นเป็นวิชาที่น่าเบื่อ เนื้อหาเยอะ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ ด้านการเรียน และด้านกระบวนการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบของนักเรียนนั้น อยู่ในระดับต่ำกว่าเกณฑ์ของสถานศึกษากำหนด โดยหน่วยการเรียนรู้ที่มีคะแนนต่ำที่สุดในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นั้น คือหน่วยการเรียนรู้วัสดุและสสาร จากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น ดิฉันจึงคิดพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร ให้เป็นไปตามที่สถานศึกษากำหนด โดยดิฉันได้มีการปรับประยุกต์การปฏิบัติการสอน โดยออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนเกิดความรู้ เกิดทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะหลักสำคัญตามหลักสูตร ตลอดจนเทคนิควิธีการสอนของข้าพเจ้านั้น จะสอดคล้องกับระดับที่ประเมิน ผลวิทยาฐานะที่ข้าพเจ้าขอรับการประเมิน โดยข้าพเจ้าใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนของข้าพเจ้านำความรู้ที่ได้เรียนรู้นั้น ไปปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตตนเองได้ โดยข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องสถานะของสาร ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะความรู้หรือ 5E ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ กิจกรรมแบบกลุ่มการเรียนรู้ โดยใช้คำถามในการกระตุ้นความคิด ด้วยกิจกรรมกลุ่มที่หลากหลาย กระตุ้นความสนใจให้นักเรียนผ่านสื่อการเรียนการสอนที่ข้าพเจ้าได้จัดทำขึ้น เพื่อเพิ่มความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของตนเองอย่างสร้างสรรค์ร่วมกับครูผู้สอน ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกับผู้อื่น เกิดกระบวนการทำงานเป็นทีม มีทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง และสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนร่วมชั้น ได้เข้าใจเนื้อหาของบทเรียนไปพร้อมๆ กันได้ โดยสามารถนำกิจกรรมต่างๆ ในชั้นเรียน ไปส่งเสริมการเรียน และไปปรับใช้ในรายวิชาอื่นๆ และจากการจัดการเรียนการสอนนั้น ผู้สอนได้วิเคราะห์แล้วว่า ในขั้นตอนสุดท้ายของการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าควรที่จะเพิ่มเติมในการให้นักเรียนสรุปประเด็นการเรียนรู้ ว่าสามารถนำความรู้ในเรื่องที่เรียนคือเรื่องสถานะของสาร ไปใช้ในเรื่องใดได้บ้าง แล้วนำมาแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันภายในห้องเรียน เป็นรูปแบบการเรียนการสอนที่ข้าพเจ้าได้ออกแบบขึ้น เพื่อพัฒนาทักษะนักเรียน ให้นักเรียนมีทักษะรอบด้าน สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ผลการพัฒนานักเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ จากกระบวนการเรียนการสอนในเรื่องของสถานะของสารที่ข้าพเจ้าได้ทำการสอนนั้น พบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจจากการปฏิบัติกิจกรรมที่ได้ร่วมออกแบบกับครูผู้สอน นักเรียนเกิดทักษะความรู้ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และคุณลักษณะอำพึงประสงค์ โดยมีนักเรียนร้อยละ 80% สามารถทำใบงานแบบฝึกหัด เพื่อตรวจสอบความรู้ความเข้าใจความถูกต้อง และมีผลงานของนักเรียนที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนในคาบเรียน อันจะส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และเกิดความภาคภูมิใจในการสร้างสรรค์ผลงานของตนเอง ควบคู่กับการได้รับความรู้ มีความคิดสร้างสรรค์ของตนเองไปอีกด้วย สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่เข้าร่วมประเมินการสอนของดิฉันในครั้งนี้ และดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ที่จะสื่อสารให้ท่านคณะกรรมการได้เห็นถึงกระบวนการพัฒนานักเรียน และได้เรียนรู้ได้เข้าใจบริบทในการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนแห่งนี้ไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ